เน่ มานี่เร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
มากินข้าวมาลูกมาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว เร็วขี้เลื้อนกินหมดแล้ว มาเร็วมาเร็ว
บางทีพวกนี้เหมือนกับคุณนายเลยต้องปาเคนใส่หน้ามันนี่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว ดูไปทั้งคู่เลยแม่มัน
ตรงโน้นแม่หมา
มาเร็ว มาเร็วอะไรตัวนั้นไป เร็ว มาเร็ว
มีลูกมันด้วย4 ตัว แต่ว่าลูกมันสงสัยแอบอยู่ใน ตรงโน้น ลูกน่าจะแอบอยู่ตรงโน้น ไปเรียกลูกมากินข้าวไปแล้ว
เดี๋ยวค่ะพาลูกมันออกมาด้วย
แต่ว่ากลัวลูกมันจะโดนรถเหยียบตายอีก
ไม่ลงไม่ลงมันอยู่ในพ้นนี้
ค่ะ นู่นไงมาแล้ว1 ตัว
นั่นไงมันเห็นแม่มันกินมันมา
มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ตัวนี้มันโง่อย่าให้มันกินไม่กิน
มาแล้วไอ้ตัวเล็ก มาลูกมาแล้วลูก นู่นอีก
เดี๋ยวเลี้ยงเสร็จเรากลับบ้านแล้วเราไปเอาออกมาตั้งที่หน้าประตูนะถ้าเธอถึงก่อน
ได้ค่ะ
เราเรียกเธอ
ได้ค่ะ
ถ้าเราถึงก่อนเราตั้งไว้หน้าประตูคงไม่มีคนเอามั้ง
ได้ค่ะได้
วันก่อนเขาให้พี่ไรตั้ง5 ถุง
อ๋อ
เขาลักไปหมด
อ๋อ
ตั้งที่ปากทางไว้ให้
ขโมยข้าวสารอีก
เขาพี่ออกกำลังกายพอไปเรียกพี่ไรมาเอาพอพี่ไรมามันลักไปหมดเลย
มากินข้าวลูกมาเอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวยังไม่ออกมาที
มันไม่เห็นแม่ไงเห็นแม่มัน
น่าเอ็นดู น่ารักทั้งนั้นเลย